อ่าฮัลโหลกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาหลอมวัสดุนะครับ คือบางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่า เฮ้ยพี่วัสดุมันไปหลอมกันตรงไหนนะครับ คือทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่ทุกคนจะหลอมวัสดุได้อะทุกคนต้องมีวัตถุดิบของมันก่อนเนาะ อ่ะแต่ผมพาไปดูนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆมีวัตถุดิบครบแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดมาหน้านี้นะครับเนี่ย ให้ให้มันเป็นหน้านี้นะครับ แล้วก็ ปุ่มหลอมอ่ะมันจะอยู่ตรงซ้ายมือล่างนะครับเนี่ย มันจะเขียนคำว่าหลอมนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่ะผมจะยกตัวอย่างการหลอมเออ อ่ะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน นี่เป็นไอเทมกิจกรรมของเที่ยงที่ผ่านมานะเป็นกิจกรรม บ่อน้ำพุนะครับน้ำพุร้อนนะครับ คิว แอนด์ เอ บ่อน้ำพุนะครับ อ่านี่คือวัตถุดิบของผมนะครับจำเป็นต้องมีเนี่ยไอ้ซากนี้นะครับซากอันนี้นะครับ ครบสิบอันนะครับ เนี่ยถึงจะหลอมอันนี้ได้นะครับถึงจะหลอมเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กรอบแชทนะครับเป็นกรอบแชทอันนี้ได้นะครับ อ่าพอมีแล้วก็กดหลอมไปเลยนะครับ อ่าพอหลอมเสร็จพอหลอมเสร็จอ่ะ มันจะเด้งมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดยืนยันไปเลยนะครับ แต่อันนี้ผมมีอยู่แล้วเนาะถ้าใครไม่มีก็กดก็มากดเปิดตรงนี้ได้นะครับ ถ้ามีซ้ำอยู่แล้วอ่ะเราสามารถกดเลื่อนอัพเวลได้นะครับ แล้วแต่เวลนะครับบางเวลก็อาจจะใช้สองอันสามอันก็ว่ากันไปเนาะ อ่ะเป็นไงครับง่ายกันไหมครับ <laughs> วิธีหลอมไอเทมนะครับ อ่ะเราแถมให้อีกอันแล้วกันหลอมเข็มขัดนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับเราจำเป็นต้องมีวัตถุดิบมันก่อนนะถึงจะหลอมได้นะครับ กดหลอมไปเลยนะครับอ่า เนี่ยหลอมไปเลยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ผมขอตัวไป ฟาร์มสักนิดสักหน่อยก่อนแล้วกันนะครับ เที่ยงกว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ <laughs> ไปละบ๊ายบาย